อะไรคะ โอ้ คุณ Samuel ค่ะจ้าเอ๋จ้าเอ๋ คุณเพิ่งอาบน้ำมานะคะ คุณซามูค่ะ Samuel ค่ะ นี่ทรงผมอะไรคะลูก คุณซามูคะ
มามี
นี่คุณสวัสดีสิครับลูกสวัสดีครับ จ้าเอ๋ ยะเอ๋ แหมไปเยอะไปเยอะโน้ต ไปเยอะโน้ตเย้ไปเยอะเมาส์ไปเยอะเมาส์ไปเยอะเมาส์ชวนน้าต่ายดิโอ้
ถูกใจเขาอีก
ก็ถูกใจด้วย โอ้โห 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 โอ้โห
ก็ยากอีหลี การบ้านนี่ก็อันยากยากคุณครูที่รักสงสารหนูที การบ้านที่ครูเอาให้หนูเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี คณิตหนูก็เฮ็ดบ่ได้แล้วก็ภาษาไทยก็ยากอีหลี
อุ้ยแต่ว่าต้องหยิบขึ้นมา อันนี้ให้เดาให้หน่อย
การบ้าน
Open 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 เออ open ไป bye bye ไป
บ๊ายบา
bye bye ต่ายแล้วไป
ย
โอ้ bye bye kissing นะ kissing คือ kissing Bye bye <laughs> ไปแล้วลูกไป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  ไปไปแล้วไปแล้วลูก เย้ bye bye Lock the door, lock the door โอ้ย